ร้านดังในตำนานพิษณุโลกค่ะ เจ๊บุญนาคค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำพริกค่ะ ร้านอยู่ตรงคอกม้าเก่านะคะ นี่นะคะ ที่จอดรถก็ นี่นะคะ ตรงแถวศูนย์ขนส่งค่ะ
ก็ไม่รู้ก็จะถามว่าสิ
นี่นะคะก็จะมีอาหาร บรรยากาศประมาณนี้นะคะ มีทั้งน้ำเงี้ยวน้ำยาค่ะ
ร้อยยี่สิบจ้ะ ใจเย็นๆเราก่อน เดี๋ยว น้ำเงี้ยวได้แล้ว น้ำเงี้ยวก็ได้แล้วตรงนี้
น้ำเงี้ยวสามน้ำยาสอง มีทั้งใส่ถุงกลับบ้านแล้วก็นั่งทานที่ร้านนะคะ <laughs> หนูถ่ายคลิปเฉย
เดี๋ยวเราไปตัดผิดอะ
เออ จ้า นี่ค่ะอันนี้ราคานะคะ ไม่แพงนะพี่ๆ สนใจแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลองชามค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ทำในหมู่บ้าน นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวริมสวนนะคะ เมนู signature ที่นี่จะเป็นหมูรองชาม ก๋วยเตี๋ยวริมสวนพิษณุโลกค่ะพี่